พี่เหว่ง
มึงหาหัวเราะตลอดเวลามันต้องเป็นคำที่ง่ายมากๆแน่นอน
ถามถามเรื่องส่งของ
เอาถามผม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 
เรา เอาผมเอาผม
พี่เหว่งครับถ้าวันตรุษจีนเนี่ยพี่เหว่งนึกถึงเพลงอะไรครับ
เซี่ยวลิ้มยี่
ร้องยังไงครับ
ชาปะกุ้งยี่สิ่งยังลังจึงมองต้อง
เหมือนเทียน
ต้อง
เหมือนเทียน
สิ่งยังลังจึงมองต้อง
เหมือนเทียน
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่กับคำต้องห้ามตอนนี้คำต้องห้ามนะครับมีถึงหนึ่งร้อย อี พี
อ่าแล้วเทปนี้เป็นเทปที่หนึ่งร้อยหนึ่ง
อ่า โอ้
ใช่ ทุกคนอาจจะงงอย่าเพิ่งไปหนีไปตอนนี้พี่เติ๊ดพี่เหว่งกำลังเข้ามาครับ
เชิญครับเชิญ
เอ๊
โอ้ย
แขกรับเชิญของเราวันนี้
ยินดีมากๆยินดีมากๆเลยวันนี้นะครับ
จริงนะกูเดินเข้าประตูมาเสียงดังชิบหาย โอ้ยเนี่ยมึงจะเล่นอะไรกันวะโวยวาย
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายอยู่แล้ว
อ่ะพี่ๆแนะนำตัวนิดนึงครับให้แฟนๆได้รู้จัก
แนะนำตัว
แน่นอนนะครับว่า
ครับ
อี พี นี้ไม่ใช่ อี พี ที่ร้อยเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหนึ่งแต่ว่า อี พี ที่ร้อยเราได้ขายให้ลูกค้าไปแล้ว
ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ก็คือทางที่ดีคือเริ่มต้น อี พี หนึ่ง
เราเลยมาฉลองกันที่หนึ่งร้อยหนึ่ง
ก็ดี ก็นับนับนับหนึ่งใหม่
รู้ไหมทำไมต้องเป็นบางละมาด
แล้ว
รู้ใช่ไหมเพราะว่า อี พี ที่หนึ่งเนี่ยก็คือเล่นกับพวกผมเป็นป๋ากับหมี
ตอนนั้นใส่แมสด้วยใส่แมส
ใส่แมสเล่น
ใส่แมสใส่แมสเล่น
ถูกต้องเพราะว่าคำต้องห้ามนี่กำเนิดมาพร้อมกับบางละมาดเลย
โอ้ยเกียรติเป็นเกียรติเป็นเกียรติเป็นเกียรติ
แปลว่า เมื่อไหร่คำต้องห้ามหยุดแล้ว
บางละมาดก็ต้อง
ไปต่อที่
ไปต่อ
ไปต่อ
เราก็ได้ละ
ไม่ได้หรอก
โอเควันนี้มีรางวัลด้วยสำหรับคนที่ติดตามเรามาอย่างยาวนาน
ครับผม
ใช่เพราะว่าหนึ่งร้อย
ครับรางวัลก็
อี พี ก็ต้องมีการแจกของกันหน่อย
แจกแล้วเป็นแบบของแบบ item rare item เลย
Rare item
อืมเราจะมาแจกบอร์ดเกมคำต้องห้ามครับในจำนวนหนึ่งร้อยกล่อง
เฮ้ยจริงวะ
ไม่จริงไม่จริง
ร้อยกล่อง
จริงตาเหลือกเลย
ไม่ได้ตกใจอ่ะ
ตาเหลือกเลย
ใจอ่ะแจกห้ากล่องแต่ห้ากล่องมีความพิเศษก็คือมีลายเซ็นของแขกรับเชิญ
คือห้ากล่องเนี้ยมันก็จะมีเป็นรางวัลแต่ละรางวัลไม่เหมือนกันนะครับที่คนดูสามารถชิงรางวัลได้
ครับผม ครับ
ครับ
เรามาพูดถึงแต่ละรางวัลว่ามีอะไรบ้างรางวัลแรกนะครับรางวัลผู้เล่นยุคบุกเบิกซึ่งก็คือน้องๆบางละมาดนี่เอง
โอ้ยเป็นเกียรติครับเป็นเกียรติ
นี่ลายเซ็นผมลายเซ็นผม
อ่านะ
แล้วถ้าได้ไปแล้วไม่อยากได้ลายเซ็นมันจะมีน้ำยาลบ
น้ำยาลบลบใช้
ได้ครับ สามารถลบได้เลย
นรกถูก
ลบได้ลบได้
น้ำยาล้างเล็บน้ำยาล้างเล็บลบได้
ถูได้
ถูได้ถูได้นะครับ
รางวัลที่สองนะครับเป็นรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่านะครับมาจากพี่โอ๊ตปราโมทนี่
โอ้ย
ทรงคุณค่ายังไงคลิปนี้ทรงคุณค่าเพราะว่าเป็นคลิปที่ยอดวิวสูงที่สุดของช่องเทพลีลา
ของเรา
ล้าน
ไม่น่าเออ
สูงที่สุดของช่องเทพลีลาแล้ว
ซึ่งอันนี้มีป๊อปอยู่ด้วยแต่ว่าเราแยกลายเซ็นของป๊อปเป็นผู้เล่นน้อยคอยนาน อ่าป๊อป
ผมจำได้พี่ป๊อปจะตายไวมาก
อ่านี่ของป๊อป
ตายไป
คำแรกตายเลย
นะครับอ่า เวลาใครตายไวจะพูดว่าโอ้ยพี่ป๊อปโอ้ยพี่ป๊อปอย่างเงี้ยก็คือเป็นที่จดจำไปแล้ว
อ่า
ครับ
อ่าแล้วต่อมานะครับเป็นศิ ลปินรับเชิญที่แบบป่วนวุ่นวายที่สุด
อ่า
อ่ามีจาก ที ซี ที วี ก็มี
ชื่อรางวัลอะไรครับ
รางวัล Tattoo Color แก๊งสุดป่วนชวนปวดหัว
อ่า
ก็มีรัดดิมจำตรงก็เซ็นมาแล้วนะครับ
อ่าถูกต้องอันสุดท้ายนะครับเป็นรางวัลดูโอยอดเยี่ยมก็คือพี่โบกับพี่เผือก
ครับ อ๋อเล่นเก่งมากพี่โบ
อ่า
ทำให้ผมเสียขวัญไปเลยครับน้องๆ
เป๋ดีกว่า
ทำให้เติ๊ดเสียขวัญแต่ไม่ใช่กู
อ่า ทำไมครับ
เพราะแพ้แต่ไม่ได้เสียขวัญไม่ได้เสียขวัญแล้วก็มีลายเซ็นผมกับพี่อยู่ในทุกๆกล่อง
กูแพ้ ครับครับ
วิธีชิงรางวัลนะครับง่ายมากไปดูกันเลย
กติการ่วมสนุกลุ้นบอร์ดเกมคำต้องห้ามพร้อมลายเซ็นทุกคนสามารถไปลงชื่อกรอกข้อมูลเพื่อร่วมลุ้นบอร์ดเกมคำต้องห้ามพร้อมลายเซ็นได้ที่ลิงก์ใน description หรือคอมเมนต์ได้เลยทุกคนสามารถกรอกข้อมูลร่วมสนุกตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ก่อนเที่ยงคืนทางทีมงานจะทำการจับสลากรางวัลและประกาศผลผ่านคลิปสั้นบน TikTok เทพลีลาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เวลาหนึ่งทุ่มตรงใครเข้าใจกติกาแล้วก็ไปจอยกับคำต้องห้ามกันต่อเลย
เล่นเดี่ยวแบบหกคนนี่แม่งอาจจะยาก
ยากโฟกัสยาก
ยากยาก
คุยเรื่องความรักเราไหม
เริ่มเลยหมีเริ่มเลย
แฟนป๋าเป็นคนยังไง
อ่า
เยี่ยม แฟนป๋าเป็นคนยังไง แฟนป๋าเป็นคนยังไง
เออ
อ้าวมึงลองถามแฟนกูบ้าง
อันนี้คือมาเองใช่ไหมครับ
อ่าหมีคิวกู
ถามตอบเรื่องแฟนต่อโอเคไหม
โอเค
โอเคเลย
มา
ป๋าครับแฟนคุณน่ารักไหม
ที่สุด
ยังไง
ยิ้มหวาน
อ่าลองถามหมีบ้าง
ให้ผลได้ไหมให้ผลมากกว่านี้ให้ผลมากกว่านี้
หมี
ครับ
เป็นยังไง
อันนี้พี่เตยได้
พี่เตยได้พี่เตยได้
อะไรอ่ะเป็นเหรอ
ยังไงตกพยางค์ด้วย
โอ้โห
นะ
ครับครับผม
คุณแบบว่าเวลาไปเที่ยวเขาเนี่ยชอบเดินป่าหรือว่าชอบเดินเขา
ต้นไม้ธรรมชาติกล้าล่ะ
โอเคเลยวันนี้น่ะ
ไม่กล้ามันขี้กลัว
เฮ้ยไม่กลัวโอ้กล้ามันกลัว
กลัว
กลัว
ผมไม่ได้ขี้กลัวผมกำลังคิดเรียกเรียงอยู่
กล้ากล้าตอบเปล่า
ได้เลย
อ่า
ชื่ออะไรเราอ่ะ
ป๋า อ่ากล้าชอบฤดูไหนฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อน
ฤดูร้อน
แล้วนัดล่ะ กลัว
ไม่เป็นไรกลัวไม่ไม่
กลัว กลัว กลัว
กลัวกลัวไปเลย
ไม่ ถ้าถ้ากลัวถ้ากลัวนั่งเงียบๆก็ได้
อ้าวได้เหรอ
หมี
ครับพี่
ถามพี่สิ
เพลงโปรดของพี่เติ๊ดคือเพลงอะไรครับ
โอเคนะคะ
ทำไมครับ
เต้นได้
ฟังแล้วนึกถึงอะไรครับ
ความรัก
ทำไมอะฮะ
ไม่รู้ทำไม
เอาความรักเพราะอะไรแบบว่า
เฮ้ยไม่มี
กลัว
พี่หมี
ครับ
คุยกันเรื่องต่างประเทศโอเคไหม
ไม่เลยเพราะว่าไม่ชอบ
ทำไม ทำไมไม่ชอบอ่ะ
อ้าวก็ถามดีๆก็ตอบดีๆแล้ว
เอานัดอย่างนัดนี่ชอบไปอียิปต์ไหม
เคยเคยไป
ชอบไหมอากาศร้อนๆอ่ะชอบไหมชอบไหม
หรือ ชอบ
รัก
รักทำไม
รักเลยรักเลย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมึงเดินไปทะเลทรายใช่ไหม
เอาแล้วไง
แล้วคราวเนี้ยมึงตัวแห้งมากมึงคิดว่าที่มึงตัวแห้งมึงเพราะขาดน้ำหรือเป็นเพราะอะไร
คืออะไร ผิวหนังอักเสบ
อ่าโอเค
อ่า
อ่า
อ่าแล้วชอบไหมอ่ะ
ก็เออไป
ชอบไหมล่ะ
รักเลย
กล้าในรายการในบารามัสกล้าชอบรายการอะไรมากที่สุด
อ่ะ
ถอนไปตอบปุ๊บถอนไปตอบปุ๊บ
โอ้ย
ไอ้เรื่องไม่มีรายการนี้ด้วยถามไปตอบปุ๊บ
เขาอะไรกันหน่อย
ถาม
ตอบ
อยากลอกอยากลอกเอ้ยดู
เฮ้ยหยุดหยุดหน้าที่กูมาละคำว่าอะไรครับ คำว่าอะไรครับคำว่าอะไรครับ
กลัว
อ่ะไม่ใช่คำว่าอะไรครับ
บ้าน
ไม่ใช่ไงไม่ใช่ไม่ใช่ไงคำว่าอะไร
ปะกับ
เริ่ม
ไม่ใช่
เร็วเหรอ
โอเคเอาการ์ดใหม่มา
เฮ้ยทำไมหมีไม่โดนวะ
คำนี้รอดได้ไงวะเฮ้ยคำนี้รอดได้ไงวะ
ไอ้อ่ะพูดถึงเรื่องเทพลีลา
เขาไม่ยอมแล้ว
พี่ขอดูหน่อย
อ่ะตอนนี้ใครใครอยู่ในวงจรพวกเราบ้างลองพูดมาเลย
มีพี่เติ๊ด
พี่
เฮ้ยไม่โดน
ไม่กล้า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 
พี่แพร
จริงป๋าไหนไหนลองบอกว่าพี่เหว่งพี่เติ๊ดเป็นบอสแบบไหนบอกหน่อยได้ไหม
ให้บอกไปเลยเหรอเพื่อน
บอกบอก ทำไมฮะ
แม่งเลิกลักอะไรก็ไม่รู้
ทำไมครับ
หมี
ครับ
ถ้าอยากซื้อบ้านสักหลังต้องกู้เงินเท่าไหร่
โอ้ยผมเคยคิดนะเรื่องนี้เพราะว่าแต่มันทำให้ผมเครียดผมเลยรู้สึกว่าการที่ผมจะไปยืมเงินแบบธนาคารนะ
พูดเยอะซะด้วย
แม่งไม่โดนสักที อ่ะอ่ะอ่ะ
พี่เองพี่เองพี่เองนั่งหน่อยพี่เองดีกว่าพี่เองดีกว่า
เอาสิ
แล้วเราถามเกี่ยว
พี่ฮะเอ้าเมื่อกี้พี่เหว่งไม่ใช่เหรอ
ถ้า
แล้วนะ
วันหนึ่ง
ครับ
ป๋ากลายเป็นหัวหน้าของพี่ขึ้นมา
อ่า
ป๋าอยากได้เลขามาช่วยหัวหน้าไหม
มาสองคน
อะไรอ่ะ
ซ้ายขวาเลย
มาทำอะไรอ่ะ
ซ้ายนี่ดูเรื่องเงินขวานี่ดูเรื่องการจัดการคน
อ่าคุยเกี่ยวกับบอสดีกว่า
เฮ้ย
ใช่
เออได้อ่ะ
คือปีนี้เรามีแผนอะไรเยอะแยะมากมาย
อ่าได้
ครับ
พี่คิดว่าพี่จะ
คิดไม่ออก
รับสมัครรับรับสมัครพนักงานเพิ่มกันไหม
คิดไม่ออก ยุ่งไหมช่วงนี้ยุ่งไหม
จะต้อง ช่วงนี้มีปัญหานิดนึงเพราะว่าอยากจะเอาคนออกตอนนี้อยากเอาออกสักสี่คน
ยุ่งไหมล่ะ
มันจะเป็นใครนะ
ปีที่แล้วใช้เวลาไปกี่วันกับอะไรบ้าง
ครบโควต้าเที่ยวป่วยหาหมอ
แล้วป่วยจริงไหม
บวชไหม
เรียว กล้าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่า
เอาเลยเอาเลยเอาไปตายไปเลยเอาไปตาย
ถ้าถ้าถ้า ถ้าสมมติว่าต้องโดนไล่ออกจริงๆจะมาสมัครที่นี่อีกไหม
ก็อาจจะ
อ่า
พี่เหว่งครับชอบรายการอะไรในของโซโล่อิทครับ
อ่า
ดูเลย
กู้กู้ว่าน กู้เงิน
โอ้โห
เฮ้ยผิดฟอร์มผิดฟอร์มผิด
ไม่ pro player เลยอ่ะ
ต่อเพลงกันไหมต่อเพลง
วันนี้ไม่สมาธิไม่ดีเลยว่ะ
พี่เติ๊ดครับ
ครับ
ถ้าพี่เติ๊ดร้องไห้เกิดจากอะไรเรื่องอะไรได้บ้างเศร้าเครียดโดนไล่ออก
เมีย
หาย
โอ้
ตอนนี้คนเขาล่ำลือกันว่ามึงขึ้นเป็นลูกทีมของบางละมาดแล้วคิดเห็นยังไงประเด็นนี้
มันเยี่ยมยอดไปเลยทำให้เราเนี่ยนะ ก้าวข้ามความ ทุ่มเทที่เรามี
เฮ้ย หมดเวลาเลยมึงพูดเนี่ย
เยี่ยม
โอ้ย
กู
เฮ้ย
พี่เหว่งเฉลยมันน่ะ เก่งบอก
ลาเอ้ย
เฮียเลย มึงเลยเฉลยมัน
พี่อาจจะเหลยหมี
อันนี้ไม่รู้
อะไร
ไม่รู้
อะไรเคอะเคอะเฮียอะไร
มา มา ออก
โอ้โหไม่ไม่สมเป็น pro player เลย
เอ้ย
เอ่อสำจะเป็นอะไร
อุ้ยอันนี้รู้ได้เหรอบอสบอส
เอ้ย
หัวหน้า
ไม่ได้ไม่ได้แปลได้ไหมฮะแปลไม่ได้แปลไม่ได้
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว กูว่าพวกนี้มัน มันเล่นแบบฝีมือมันเข้ามาถึงใกล้ๆพวกเราหมดแล้ววะ
ไม่ไกลนะไม่ไกลผม
อะไรครับป๋า
ไม่ไกลนะไม่ไกลผม
อะไรครับ
ไม่ไกลนะไม่ไกลผม
อะไรครับ
ไม่ใกล้ไม่ใกล้ผมไม่ใกล้ผมเอาพูดกดแล้วนะกดแล้ว
พอดีเลยพอดี
จริงจริงนะมึงอย่าพูดว่าไม่ใกล้ผมจริงจริงจริง
พอดีกับไก่เลยเอ้ยไม่ได้กับกิ่ง
จริงนะมึงอย่าพูดว่าไม่ใกล้ผมจริงจริงจริงพอดีจริงจริง
พอดี พอดีกับไก่เลยเอ้ยไม่ได้กับกิ่ง
ตอนไหน อะไร
ตอนแรกอ่ะ
คนสอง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 คนตายสองคนแล้วโอเค
เฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เลย
ไอ้ก้ามึงบอกข้อดีของพี่เติ๊ดมาสักอย่างหนึ่งดิ
หล่อเท่เก่ง
อืมใครๆก็ก็รู้กันใช่
ลืมอะไรไปหรือเปล่า
พี่หมี
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอะไรอีกอย่างหนึ่งของพี่เติ๊ด
แจ๋ว
เน่
พี่หมี
มีกอไก่มาแก้วเนี่ย
เมื่อกี้ผมเปิดประตูชนรถพี่สองปั้งเลยสองปั้ง
เรียกประกันได้
โอ้โหใจกว้างซะด้วย
ทำไมเราต้องขับรถไม่เดินทำไม
เพราะว่าถ้าเรา walking เนี่ยมันจะทำให้เราแบบว่าตอนนี้ พี เอ็ม เยอะผมเป็นห่วงทุกคนนะครับ พี เอ็ม เยอะเราไม่ควรที่จะออกไปข้างนอกโดยไม่สวมหน้ากาก
ใช่
แล้วแล้วแล้วทำไมเราไม่สูด พี เอ็ม เข้าไปอ่ะ
เพราะว่ามันมีโต๊ะขวางอยู่ข้างหน้าครับ
Table
เฮ้ยไอ้นัทมึงนี่เองเหรอโอ้ย
แม่งเอ้
ไอ้นัท
ยมันโต๊ะขวาง
ไอ้นัท
ครับผม
ไอ้หมีหน้าด้านไหม
ไม่
ทำไม
รอ
นะครับถ้าวันหนึ่งคุณขับรถไปเนี่ยขับไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บระหว่างคันหน้าเนี่ยกำลังขับรถอยู่วูแล้วคันหลังก็ตามมาฟ้าแล้วคุณก็ไปชนเขาคันหลังปุ้มแล้วคันแล้วคันหลังคุณจะทำยังไง
เกา
โอ้โห
เอาสิมีคำว่าเกาบนหัวกูไหม
ถามเร็วตอบเร็วได้ได้ไหม
ได้เลย
ได้ไหมจงแปลความหมายสำนวนนี้อย่างรวดเร็ว
เออ
วัวลืมตัวไปว่าอะไร
เป็นคน ไม่ลืมคน
กล้าเขารู้แล้วนี่กูตายแน่เลย
เข้าใจแล้วเรียกก้าวถามไปซื่อ
ทำไมมันทำไมมันถึงมี
ผมคิดว่าเมื่อกี้ผมทำตามเงี้ยให้เขาถามผมอ๋อโทษที
นัด
ครับผม
จงบอกชื่อนักเตะตำแหน่งที่มึงชื่นชอบมาสักหนึ่งตำแหน่ง
โอเค
อ่ะเชิญครับ
กองหน้า โอ้โหหน้าโต๊ะเฮ้ย
กูยังไม่ได้เล่นเลย
ยังไม่เล่นเลย
ไอหมีถ้าเรากินเหล้าเราจะทำอะไรกันนะดูหนังโป๊ พี่เหว่งครับครับผมพี่เหว่งเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้าแบบไหนครับ
ซีทรูน
แล้วพี่เหว่งคิดว่ามันไม่โป๊เหรอครับหรือว่ามันแล้วแต่คน
มันมันเปลือย
พี่เติ๊ดครับให้เลิกเหล้ากับเลิกเบียร์พี่เลือกเลิกอะไร
เบียร์
เพราะว่า
มันทำให้คุมสติไม่อยู่ พี่เหว่ง
เป็นกรณีศึกษา
ชอบดูมาเวลไหม
โอ้โหผมชอบมาก
Comic Con รู้จักไหม
รู้จักครับ
ถ้าพี่เป็นแฟนคลับสไปเดอร์แมนพี่จะแต่งตัวเป็นแมงมุมหรือจะแต่งตัวเป็นซูเปอร์แมน
ผมจะเป็นทอมแฮงค์เพราะว่า
เพราะอะไรเพราะอะไร
ทอมแฮงค์เนี่ย
ทำไมคุณไม่รักผมเจนี่ ผมจะเป็นสามีที่ดี
เธอเป็นได้แน่ฟอเรส
ถูแล้วคำอย่างยากอ่ะถูแล้วคำอย่างยากอ่ะ
คมมาก
ทอมแฮงค์เนี่ยเขาแต่งตัวแบบ
ถึงผมจะไม่ใช่คนฉลาด แต่ผมรู้ว่าความรักคืออะไร
ร้อยอ่ะต่อต่ออะไรนะอะไรนะอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่จบประโยคเลย
ทอมแฮงค์แต่งตัวใส่ชุดตะข่ายยิงไงมามุ่ง
เอาเอาแล้วคุณล่ะชอบดูหนังเรื่องอะไรหนังประเภทอะไร
ตลก
อะไรอีก
ชีวิตหนังชีวิตผมชอบมากเลย
เหรอทำไมทำไมทำไม
เพราะว่ามันทำให้ผมอะรักหนังไงเล่า
พี่ป๋า ขอช่องที่ช่อง TikTok ที่ตลกที่สุด
ช่องมึงอะ
ขอขอชื่อช่องสองช่อง
บางระมาด
อะไรอีก
เทพลีลา
อ่า
ช่องมึงอ่ะ
เอา เอาชื่อช่องดิ
งอแง
เหี้ย งอแงแล้ว
งอแงแล้ว
ไม่ไม่เอาเลย
เฮ้ยเอาลูกอมมาให้มันอมอันหนึ่งเลย
นัดครับ
ครับ
ทำไมสองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์
อ้าว
เป็นปกติ
ทำไมอ่ะมันไม่ใช่หนึ่งเหรอ
สองลบเฮ้ ปกติครับมันเป็นทางทางคณิตศาสตร์กลการอะไรขนาดนั้นไป
กลการ
กลการคืออะไรสอนดนตรี
สองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์
เป็นคณิตศาสตร์ไอ้นั่นรับ
เหตุการณ์อะไรที่มึงจะเลิกกับแฟนมึง
เฮ้ยมันพูดไม่ได้นะเรื่องเนี้ย
เออ
ทำอย่างนี้
เกิดอะไรขึ้นกันวะเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิไอ้หนูเออ
ผมแอบดูผมแอบดูหนังโป๊
ทำไมล่ะทำไมไปแอบดู
พูดถึงของดีกว่าบอร์ดเกม
เออเอาสิเอา
พี่เติ๊ดครับคิดว่าบอร์ดเกมเทพลีลาเนี่ยคำต้องห้ามเนี่ยเราจะขายไปอีกนานแค่ไหนในปีนี้
ครับ มึงคิดว่าไงอ่ะ
มึงคิดว่าไงอ่ะ
ไม่ไม่กูถามว่ามึงคิดว่าไง
น่าจะสักสิ้นปีให้มันได้แบบ
แล้วก็
เยอะไม่เยอะที่สุดของประเทศก่อน
โกหกกระเป๋า
ไม่โกหก
แย่เลย
อุตส่าห์สอนวิธีเล่นแล้วไม่จำ
ยอดเลย ยอดเลย คำว่า
ไอ
ผิด
คำว่า
มันรู้แล้ว
โป๊ะ
เอ้ยโป๊ะ
ไม่รู้อ่ะ
คำว่า
ไม่รู้เลยครับอ๋อขาย
โอ้ย
พี่เหว่งถามผมถามผมถามผมพี่เหว่งถามผม
เตรียมตัวเลย
เติ๊ด
ครับ
ใส่กางเกงในสีอะไร
ตรงไหน หัว
เฮ้ย
ตรงไหน ตรง
ก็ ทำช่วงล่างดิ
ตรงหัวหรือตรง
ช่วงล่าง
ป๋า
บ้าว่ายังไง
ขอถามอะไรอย่างหนึ่ง
เอาสิ
เรียนฟิล์มใช่ไหมครับมีหนังของตัวเองไหม
มีด้วยกันน่ะหนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่อง
มีกี่เรื่อง ชื่อเรื่องอะไร
แท็กซี่
แท็กซี่อะไร
เฮ้ย
กดมิเตอร์ให้หน่อย
อ่า
แท็กซี่ส่งแก๊สที่ไหนตอบเร็ว
ร้าน
แท็กซี่ส่งแก๊สที่ไหน
แก๊ส
ตอนตอนเช้าหรือตอนเย็น
สาย
สายมากไหม
นี่หน่อย
มืดหรือสว่าง
โพเพ
กลางวันหรือกลางคืน
ทำไมถามเยอะจัง
พระจันทร์เห็น
พี่เหว่ง
มึงหาหัวเราะตลอดเวลามึงมึงจะทำอะไรกู
ถามผมถามผม
มันต้องเป็นคำที่ง่ายมากๆแน่นอน
ถามถามเรื่องส่งของ
เออใช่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 
ถามเรื่องส่ง
ถามผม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 ด้วย
ถามผม ถามผมถามผม
สมมุติว่า
เออ
เราเนี่ย
เสียงกดติ้งเลยอะ
เราเราสั่งสตรอเบอรี่หกกิโล
ให้มาส่งที่ไหน
ให้มายื่น
เออ
ที่
เออ
ที่ไหน
ตึกแดง
โอเค
เอ
โอเคโอ้ยวัยรุ่นด้วย
อ
นัทครับสมมุติว่านัทต้องขับรถไปส่งแฟนเนี่ยนัทจะไปส่งตอนมืดหรือนัทจะไปส่งตอนเช้า
ถูกต้อง สายแล้วมึงล่ะมึงล่ะมึงส่วนมากมึงส่วนมากไอ้ยอย่าเพิ่ง
กล้ากล้า
หนี
ไอ้
ด้วยพี่หมี
ส่วนมากส่วนมากส่วนมากมึงไปส่งไหม
ไม่
นี่จริงหรือเปล่าไอ้
จริงนะ
เมื่อวานดึกๆไปไหนมา
อ่ะ
ส่งครับ
ลองถามนั้นดูลองถามนั้นดู
แล้วตอนดึกๆเมื่อวานไปไหนมา
พี่เหว่งครับถ้าวันตรุษจีนเนี่ยพี่เหว่งนึกถึงเพลงอะไรครับ
เซี่ยวลิ้นยี่
ร้องยังไงครับ
ชาปะกุ้งยี่สิงยังลังจึงมองตรง
เหมือนเทียนเหมือนเทียน
สิงยังลังจึงมองตรง
เหมือนเทียน
ตายเพราะเพลง แล้วร้องไม่ถูก
ชีมองตรง ชีมองตรงหลงยี่
ผมเป็นอย่างนี้ก็เลยไหมผมอ่าตอนเนี้ยออฟฟิศบางละมาดเนี่ยหรือห้องบางละมาดเนี่ยมันมีมันแคบเกินไปอยากจะซื้อของสวยๆงามๆเพิ่มผมขอเบิกงบตรงนี้ได้ไหม
เพื่อเพื่ออะไรต้อง
อ่าเพื่อที่จะอ่าพัฒนา
ใช่ไหมตกแต่ง
ตกแต่งตกแต่ง
ตายเองเหรอครับ ตายแล้วตายเองด้วยเหรอครับตายเดียว
阿强爱上了阿强，在一个有星星。
ร้องเพลงจีนได้ไหม
ผมจะร้อง
อ่ะทีนี้ใช่
ห้อง
ใช่ให้มัน
ให้สวยงาม
ขึ้น
คำว่าอะไร
ส่ง
เฮ้ยไม่รู้อะคำว่าอะไร
นัดเฉลยตั้งแต่แรกใช่ไหม
เออส่งรถไง
เช้า มืดเหรอโอ้โหเนี่ย เฮ้ย สุดยอดครับสุดยอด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 ครับสุดยอดครับสุดยอดครับ
ก็คือมีแค่มีแค่ลำดับหนึ่ง สอง สามเท่านั้นเองนะครับ
ก็ถึงตอนนี้นะครับใครอยากได้ของรางวัลนะครับครบรอบ หนึ่งร้อย อี พี จากเรานะครับก็ไปกรอก Google Form ที่เราเตรียมไว้ให้ในลิงก์นะครับแล้วก็เรารอลุ้นกันส่วนใครที่อยากได้บอร์ดเกมไปเล่นนะครับก็หาซื้อได้แล้วตรงนี้เลยครับ
อ่า อย่าลืมไปจับจองกันนะครับเพราะว่าหมดเร็วมากผมบอกเลย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรายการคำต้องห้ามมาตลอดนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปกดกันได้เลยจ้า
อันนี้มีกล่องเสริมเองนะครับจริงๆ
จริงๆ
กล่องเสริมจะมีหมวดปาร์ตี้แล้วก็หมวดออฟฟิศ
ใช่แล้วทำไมไม่พูดก่อนหน้านี้
เทพลีลา เทพลีลา